ปุ่มนี้คือปุ่มเปลี่ยนมุมมอง กดหนึ่งทีอันนี้คือมุมมองที่เวลาเราอันนี้คือมุมมองจากกล้องโดรน
ขอกล้องดู
นะครับเพราะฉะนั้นนโมต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าบินโดรนลำใหญ่แล้วนึกออกปะ วิธีการนะตอนที่ take off เพื่อให้ safety นะ arm ใบพัดเลยปึ๊บจะ arm เข้า arm ออกก็ได้โอเค take off ขึ้นไปปึ๊บ ทีนี้พอ take off ขึ้นไปนะครับ นโมเห็นไหมมันมีสายไฟ นะครับ ชีวิตจริงนโมต้องใจเย็นๆนะครับนะโอเคนะเสร็จปุ๊บหน้าจอ ไอเนี่ยหน้าจอโอเคนะครับ
โอ้ไม่ได้นอน
คุณน่าจะสอนว่า ถ้ามันมีสายไฟอย่างเงี้ยนะครับ ไอตัวนี้คือ center ของกล้องนะฮะ ถ้ามันอยู่ในเนี้ยแสดงว่าเรามีภาวะเสี่ยงที่จะบินไปชนสายไฟ วิธีการทำไงเราต้องเลือกว่าเราจะบินต่ำกว่าสายไฟหรือเหนือกว่าสายไฟ
ดำเอ้ยผมเหนือ
ควรจะสูงกว่าถูกไหมอ่ะนโม up ขึ้นไป up
ไม่ด้านหน้าเลย
อย่าเพิ่งเดินหน้าอย่าเพิ่งเดินหน้า up ขึ้นไปก่อน
Up อย่างเดียวก่อน
ไม่เดินเลย
up อย่างเดียวก่อน
โอเคตอนนี้อยู่ที่32
ไปสาม
up ก่อนให้มันพ้นจาก center ตรงนี้นึกออกปะ up ก่อน up ก่อน up ก่อน up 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 โอเค D คือ distance คือระยะจากที่เรา take off ไปเป้าหมายเราคือ แสดงว่าเราต้อง down ลงมาหน่อยใช่ไหมโอ้นี่100 เมตรแล้วลงมาลงมาเกินกฎหมายกำหนดเกินกฎหมายกำหนดนะครับ เกินกฎหมายกำหนดนะครับ แต่ตอนเรา down ให้แน่ใจได้ว่าเราโอเคไม่มีเงยกล้องขึ้นมาเพราะอะไรเผื่อว่า เราอยู่บนยอดตึกของอีกอันหนึ่ง ลองดูลองทำดูถ้างั้นลองทำดูนะครับ หมุน ช้าๆไม่ต้องรีบ วิธีการคือเราจะรู้น้ำหนักมือของเราว่าเราลองสร้างโจทย์ให้ตัวเองก่อนบินไปแล้วบินรอบ
โอ้ครบรอบแล้ว
ฮะ
อ่ะลองอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนคน
ผมขอบ้างขอก่อนจ้า
ได้ นะครับนโมเหมือนกันเดี๋ยวนโมก็ต้องดูเพราะว่าพอเวลาเราบินจริงๆเนี่ยบางทีเรามองด้วยตาเราอะเรา มันไม่100%นึกออกปะหลบหลีกพวกอุปสรรคต่างๆอาชีพต้องฝึกอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวความรู้สึกของเพื่อนเห็นไหม
อ๋อ
เพื่อนจะลอดต้นไม้ถ้าเกิดอันนี้ดูแล้วมัน ระวังชนระวังชนระวังลบ up ถูกต้อง ถ้ามันไม่พ้นเราต้อง up ขึ้นมาอย่าชนอย่าชน
อยากลอง
ลองดู
ตรงกันเลย
แต่อันนี้ก็ดีนะเพราะว่าอะไร
ตอง
ช่วยเราในการที่จะหลบหลีก
ลาลาลาบูตองลาบูตองลาบูตองลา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 บูตองลา
สิ่งกีดขวาง แสดงว่าเราต้องคิดด้วยนะว่าสมมติว่าไอ้ร่องนี่ร่องนี่อันไหนเราจะไปร่องไหนนะครับ
ต้องไป ต้อง ต้องมีหมดทน
อเดลก็สำรวจ
ใหญ่ทำไม
พวกบ้านเลยแล้วก็
ต้นไม้
ใจหายใจคว่ำ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ตาย
โหถ้าใช่ระเบิดตายได้ไม่ใช่อันนี้ตายได้ด้วย
ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อเข้าแว่นเหมือน FPV ได้ แต่ถ้าเกิดต่อเลยเดี๋ยวเราอ้วกเพราะฉะนั้นให้เราชินลักษณะ อันนี้ก่อน